สวัสดีครับหนองคายดินด่วนสวัสดีครับ ทำงานครับพี่น้องทำงานที่เก่าละฝนตกก็ต้องทำหาบ่อ นี่ครับสภาพ ข้างๆอะทำนาแล้วครับเรียบร้อยครับปุ่นเข่าเขียวไปละ แต่ว่าก็ บ่อกับบ่อดินก็ต้องหาครับ งานเที่ยวครับพี่น้องวันนี้ เรียนงานเที่ยว เรียนคันเดียวไปก่อน เดี๋ยวรถดำทีมงานกำลังมาครับ แล่นล้อ เห็นในหนาบอกว่างานสองร้อยเที่ยวบ่ ประสันก็เลยย้ายรถมา แต่ไม่รู้ว่าอยู่จังได ไปเรื่อยๆครับ หากินลำบากครับพี่น้อง รถดินนี่ก็ได้ เดินผ่านหมู่บ้านก็โอ้ยจมเบิ้งเหลียวเบิ้งนา ทางกระทางคนจิตครับฝุ่นกับบ่ฝุ่นไงกับบ่ไง แต่ก็อยากจม นี่ครับ งานเที่ยว โอ้ย ครับพาไปเบิ่งหม่องเท วิ่งคนเดียวไปก่อนครับ รอน้องๆมาสมทบ นี่ครับสภาพทาง ข้างๆก็เป็นน้าครับมันโอ้ เพื่อนละเห็นนา เขาขนดิน ตั้งเทื่อผมก็บ่เข้าใจกันว่า ขนาดหน้าฝนเพิ่นก็ยัง อยากเอาดินเข้า ช่วงหน้าฝนนี่ขายดีครับขายดีแล้วก็งานด่วนพร้อมดินนี่ ตอนที่มันแห้งๆแล้งๆอยู่นี่ก็ เพิ่นก็เสยครับ <laughs> ผมก็บ่เข้าใจกัน งานก็งานก็จะมาประมาณนี้แหละครับนี่ ช่วงฝนกำลังเล็งๆนี่โอ้งานดินนี่เข้าครับ แล่นรถก็ลำบากครับขึ้นทางขึ้นทางไอ้ถนนใหญ่ก็ ถนน เปื้อนครับติดตมล้อติดตมแล่นขึ้นทาง จมกันเป็นแถบๆแต่ก็ จมก็ อดเอาครับ อาชีพเฮามันมาสิเด้เฮาต้องทนกับเสียงจมเสียงดา แค่ปากคนหลายกับบ่ไหวครับเอาตรงๆครับเพิ่นบ่ได้มาจ่ายงวดรถไฟเฮาดอก ก็เลยต้องเฮ็ดเป็นมึนๆครับ เพื่อปากเพื่อท้องครับ อาชีพเขาอาชีพขับรถเด้ รถเสียภาษีใหญ่ไปแล่นในน้ำก็ไม่ได้ละ จมก็ได้แต่จมนะครับที่บ้านแล่นคือเก่า เอามาตรการแบบเข้มงวดพุ่นละครับมา ตั้งด่านจึกต่อหน้าพุ่นละครับห้ามแล่นนู่นนี่นั่นพุ่นละพอสิเซา แล่นไปน้ำเฮ็ดบุญไปน้ำครับเฮ็ดบุญกับไทบ้านไปน้ำเอาดินเข้าวัดให้เพิ่นพร้อมแล่นไก่บ้านเพิ่นก็ได้ เพิ่นจะได้เซาจมแน่ เอาก็เฮ็ดบุญไปน้ำครับเฮ็ดทางให้เจ้าของ คุณครับทีมงาน มาละ นั่นก็อีกทีมงานหนึ่งครับนั่น รถแมคโครสองคันครับแยกกันครับ นั่นทีมงานเหมาครับนี่ทีมทีมงานเที่ยว ฝากติดตามครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ